สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้วันที่ 14 เมษาครับ เป็นวันสงกรานต์ครับ หลายอาชีพที่สิได้หยุด เพื่อสิไปสังสรรค์กับครอบครัวครับ แต่ว่าจะพามาดูอีกอาชีพหนึ่งที่วันสงกรานต์ประเพณีสิบ่มีเลยครับ นี่คืออาชีพขับรถทัวร์ครับ ขับรถทัวร์นี่สิบ่มีเทศกาลครับ เพราะว่าช่วงเทศกาลนี่เป็นช่วงเวลาที่ ช่วงที่ทำรายได้ครับ เพิ่นมีความรู้สึกจั่งใด เดี๋ยวสิถามเพิ่นครับ กับการที่จะไม่ได้หยุดในวันครอบครัวครับ ป๋าสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ป๋ามาตั้งแต่กี่วันนี่ครับขออนุญาตครับ
3 วันแล้ว3 วัน
มา 3 วันแล้ว
ครับรอกลับอย่างเดียว
รอกลับอย่างเดียว
รอรับกลับอย่างเดียว
ช่วงเทศกาลนี้เราไม่ได้หยุดนี้เรามีความรู้สึกยังไงป๋า
อู้สบาย
สบาย
จอดนอน
<laughs> ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนี้จะไม่ได้หยุดเลยใช่ไหมครับ จะเป็นช่วงเวลาที่ทำเงินเราเลยเนาะ แต่ว่าบางอาชีพนี่ก็สิได้หยุดช่วงเทศกาลครับ เรามีอาชีพนี่ครับขับรถทัวร์นี้ ทุกปีเลยป่ะครับเป็นแบบนี้ ปีใหม่สงกรานต์ แน่นอนเลยไม่มีเลย
ครับ
ไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลย
ไม่หยุดแล้ว
อ๋อ
เทศกาลนี่ทำงาน
ทำงาน
ครับมันหยุดพวกผมมัน งานอิสระ
งานอิสระ
มีงานก็อยู่บ้าน
แต่ว่าแน่ๆคือช่วงเทศกาลเนี่ย มีแน่นอน <laughs> แต่ว่าถ้าช่วงไม่เทศกาลนี้เราจะได้อยู่บ้าน
ครับเสริมช่วยขนส่งเขา
อ๋อ อ๋ออันนี้เราวิ่งอะไรครับเนี่ย
วิ่งรับผู้โดยสารมา
อ๋อช่วยขนส่ง อ๋อเป็นการช่วยขนส่งครับเดี๋ยว ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะพาไปเมืองอีก
ครับผม
อันนี้คืออาชีพครับ อันนี้รถทัวร์ บ่ครับไม่ประจำทางครับเดี๋ยวมาถามบัดนี้ รถโดยสารประจำทางครับ อันนี้เพิ่นก็มาเรียนถามเพิ่นแล้วครับเพิ่นมาเรียนซอยขนส่งครับเพราะว่าช่วงเทศกาลนี้รถบขสมันสิบ่พอครับมันต้องเอารถร่วมเข้ามาวิ่งช่วยครับ ครับมีแต่รถร่วมครับ เดี๋ยวถามป๋าเราก่อน ขออนุญาตเพิ่นก่อนเพิ่นให้ถ่ายได้บ่ เนี่ยครับอาชีพรถทัวร์นี่คือต้องขยันนะครับเด้อ <laughs> คือจอดนี่ก็ต้อง จอดบ่ได้ต้องล่างตลอดครับสวัสดีครับป๋าครับโอ้ย จุงเมือน
ว่า
เป็นยังไงป๋า ช่วงเทศกาลเราไม่ได้หยุดสงกรานต์เนี่ย
ไม่ได้หยุดหรอก
ไม่มี
ทุกปี
ฮะ
ทุกปี
ทุกปี
ไม่ได้กลับบ้านกลับช่องเขาหรอก
แต่เราจะได้หยุดช่วงไหน
เดี๋ยวสงกรานต์แล้วก็หยุด
อ๋อแต่เทศกาลนี้ไม่ได้หยุด
ไม่ได้หยุดหรอก
ถ้าหลังเทศกาลไปเนี่ยจะได้หยุด
ใช่
อันนี้เรานี่ทุกเที่ยวไหมครับป๋าที่
ต้องล้างทุกเที่ยว
ต้องล้างทุกเที่ยว
ใช่
ข้างใน
รถสาธารณะอย่างดีครับ
อ๋อรถสาธารณะข้างในนี่ก็ต้องเช็ดต้องอะไรทุกเที่ยว
ต้องเช็ด ทุกเที่ยว
อ๋อ โลตัสพิบูลเป็นไงครับช่วงนี้คนเยอะไหมครับ
คนปีนี้คนน้อยไม่เยอะ
ปีนี้คนน้อย อ๋อเที่ยวน้อย
เที่ยวน้อย คนกลับบ้านเยอะไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
ไม่ตังแล้วก็เขากลัวด้วยเนาะป๋าเนาะ
เออ
ก็ยัง
โควิดโควิด
แต่ว่ามันก็มีแหละถ้าคนไปก็คือกล้าไปเนาะแต่ว่ามีแน่นอนโควิดนะ
ใช่ ปีนี้ คนเดินทางตอนคัดเลือกทหารเยอะ
อ๋อช่วงคัดเลือกทหาร
กลับกันเยอะ
วันที่เท่าไหร่ประมาณต้นเดือนนะบ่
วันที่4มา2 3 4
อ๋อต้นเดือนเมษามา
3 4แต่ละจังหวัดมันจะ คัดเลือกไม่เท่ากัน
เขาจะเริ่มเดินทางแล้ว ช่วง
เดินไปแล้วเดินมาตั้งแต่
ต้นเดือน
4-5 เมษา
อ๋อเราก็มาช่วงเทศกาลมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
คนก็น้อยใช่ใช่
คนจะน้อย อันนี้คันหนึ่งเราอยู่กี่คันกี่คนครับเนี่ย
3 คน
3 คน
เด็กรถ 1คนขับ2
คนขับที่2
คนขับ2 คน
อ๋อแล้วก็ไม่มีไอ้เขาเรียกอะไรแอร์โฮสบ่
ไม่บอไม่มี
โอ้รถเราไม่มี
เดี๋ยวเสร็จคนขับหมด
เดี๋ยว <laughs> เป็นไงป๋าสนุกไหมป๋าขับรถทัวร์ดิ
สนุกสนุกถ้าสนุกอยู่ได้นาน
ถ้าสนุกอยู่ได้นานแต่ก็เห็นเขาย้ายมารถบรรทุกเยอะเลยเนาะ
ถ้าไม่ ทุกเงินดีแต่เหนื่อยหน่อยผมก็ขับรถบรรทุกมาก่อน
มัน อ๋อเอ้าแต่ก่อนเคยขับรถ
ขับ อายุเยอะแล้วตอนนี้60ตอนนี้ 60แล้ว60แล้วเขาก็
อ๋อ
แก่แล้วขับรถยาวๆไม่ไหวต้องขับแค่6 ชั่วโมงกว่าๆก็หยุด
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นรถทัวร์นี่ถ้าคนอายุเยอะนี่เขาชอบเลยเนาะป๋าเนาะ
ชอบประสบการณ์สูง
ประสบการณ์มันสูง
ใช่
แต่ก่อนเคยอยู่รถบรรทุกมาก่อน
เคยรถพ่วงรถเทรลเลอร์ขับมาหมด
คน รถพ่วงเทรลเลอร์ขับมารถเอายังไงนี่ป๋าเอาความแตกต่างดูขอถามสักหน่อยเลย
อันนู้นเหนื่อย
อันนี้เหนื่อย
อันนี้ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
มันมีเวลา
มันมีเวลาสวัสดิการ
6ชั่วโมงก็เปลี่ยน6 ชั่วโมงครึ่งเปลี่ยน
แต่ว่ามันจะคือความอิสระมันจะไม่ค่อยมีเท่ารถบรรทุกเนาะ
ใช่มันมีกฎระเบียบเยอะ
กฎระเบียบมันจะเยอะกว่าเพราะมันรักษา
ใช่
ชีวิตคนเนาะ
รักษาชีวิตคนความรับผิดชอบต่างกัน
ความที่ชอบมันจะสูงตัวอันนี้มันก็คือ
ต่างกัน
อยากจอดอยากนอนยังไงก็ไปได้แต่ว่าการทำงาน บางอย่างมันก็จะหนักกว่า
ใช่หนักหนัก
รถบางอย่างอย่างเป็นรถผ้าใบอย่างอะไรนี่เนาะ
รถไฟหนักนี้ไม่หนัก
อันบางอย่างนี้มันไม่หนักครับ อย่างนี้
แต่ก็เหนื่อยขับรถยาว บางทีไปไกลๆคนเดียวอ่ะ
เอาอย่างนี้เราวิ่งมาจากไหนกรุงเทพ
กรุงเทพ
นี่ จากกรุงเทพมา
ขอนแก่น
แบบไม่เปลี่ยนกี่ขัดกี่ผัด
เปลี่ยน ขอนแก่นนะขอนแก่นเปลี่ยน
เปลี่ยนขอนแก่น
400 โล
400 โล
400 กว่า
เรานอนแล้ว
นอน
เราได้นอนแล้ว
อีกคนที่สองก็เปลี่ยนไป
อ๋อก็คือพูดง่ายๆวันหนึ่งแค่วิ่งได้แค่เที่ยวหนึ่งวิ่งแค่400โล
ใช่400 โลก็เปลี่ยนแล้ว
อ๋ออย่างนี้บางทีมันเป็นพันด้วย <laughs> ขอบคุณมากครับป๋าขอบคุณมากครับ
ครับครับ
กสิประมาณนี้ครับเพราะว่าอาชีพเพิ่นก็ คนละอย่างกันเนาะครับเนาะ เพิ่นมวนทุกอย่างครับถ้าสนุกกับการทำงานมันจะมีความสุขครับบ่ว่าสิเป็นรถหยังครับ ไปแบบม่วนๆก็สิม่วนแต่จะไปคิดว่าโอ้เทศกาลคือบ่ได้เมื่อบ้านคือยังเด็กรถเพิ่นนี่จังได๋ครับคิดฮอดบ้านบ่ช่วงเทศกาล ฮะ <laughs> มันก็ชินแล้วเนาะ <laughs> ไปก็เปลืองตังค์เนาะ <laughs> อยู่กับรถดีกว่า <laughs> ได้ตังค์ด้วยช่วงเทศกาลในช่วงทำเงินด้วย <laughs> ครับผมคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับสำหรับอาชีพที่ไม่ได้หยุดช่วงเทศกาลครับ ผมก็บ่ได้หยุดคือกันล่ะครับบ่แม่นติดโควิดดอกบ่มีเงิน <laughs> ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
นั่งเป็นพอไร